ข้อคิดหนุนใจ
ข้อคิดหนุนใจโดยแชรอน ฮิง พระธรรม1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้ คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้า แต่ที่พระองค์ทรงรักเรา และทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา เพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา ผู้เขียนเล่าว่าท่านและสามีเพิ่งกลับมาจากกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์กลุ่มเล็กในคืนวันอาทิตย์คืนหนึ่ง ผู้เขียนบอกกับสามีก่อนจะนอนว่าท่านรู้สึกไม่พอใจตัวเองมาก ท่านอยากจะเป็นผู้ฟังที่ดี แต่ท่านก็มัวแต่พูดถึงเรื่องตัวเอง ท่านอยากจะหนุนใจคนอื่นถึงความดีงามของพระเยซูคริสต์ในสิ่งที่ท่านพูด แต่ท่านกลับบ่นเรื่องความยากลำบากต่างๆ ท่านรู้สึกว่าตัวเองเห็นแก่ตัวและหงุดหงิด และท่านก็ไม่ชอบเวลาตัวเองเป็นแบบนั้นเลย สามีของท่านตอบว่าไม่เป็นไร เพราะว่าความรักความพึงพอใจของสามีของท่านที่มีต่อผู้เขียนนั้นก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องไปหาที่อื่นอีกแล้ว นอกจากสามีของท่านจะทำให้ท่านหัวเราะออกมา และทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นแล้ว สามีของท่านยังทำให้ท่านตระหนักถึงว่า การที่มีคนรัก คนชอบเรา ถือเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะเวลาที่ท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีเอาเลย ท่านและสามีแต่งงานกันมามากกว่า 40 ปี และสามีของท่านก็เป็นตัวอย่างความรัก ด้วยใจกว้างขวางเหมือนกับพระเยซูมานับครั้งไม่ถ้วน ถ้าหากเรารักตัวเองไม่ลง และเรารู้สึกว่าเรายอมรับตัวเองไม่ได้ โดยไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลยว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร พระเยซูทรงเชื้อเชิญให้เราดำเนินชีวิตผ่านพระองค์ เราไม่ต้องพึ่งพาความสมบูรณ์ของเรา หรือความพยายามที่เราจะต้องมีเพิ่มมากขึ้น ให้เราหยุด เอามือปิดหูของเราและเปิดใจรับฟังความจริง ความรักของพระเยซูนั้นมีมากพอแล้วสำหรับเรา พระเยซูช่วยให้เราให้รอด ทรงรักเรามาก และเรามีค่าต่อพระองค์มากเกินกว่าที่จะเป็นเหยื่อของความไม่รักตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราล้มลง แทนที่เราจะให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความเกลียดชังตัวเอง ให้เราวิ่งไปหาพระเยซู และทูลขอให้พระองค์ทรงนำเรากลับไปหาพระองค์ และให้พระองค์ทรงแสดงความรักของพระองค์ในชีวิตของเรา ให้เรามองตัวเองในกระจก และให้เรารู้ว่า เรามีค่าแค่ไหน และให้เราขอบพระคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเยซูที่ทรงรักเราอย่างมากมาย
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่